โรงเรียนบ้านเนินดินแดง ตำบลคลองใหญ่ อำเภอแหลมงอบ จังหวัดตราด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราด กระทรวงศึกษาธิการ ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมคุณธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ภายใต้กิจกรรมชวนน้องทำบุญ ในช่วงออกพรรษาเป็นช่วงที่ชาวบ้านบ้านเนินดินแดง กรีดยาง จึงทำให้ไม่มีเวลาในการเตรียมอาหารคาวหวาน เพื่อที่จะนำมาใส่บาตรถวายพระในวันธรรมสวนะ โรงเรียนบ้านเนินดินแดง โดยการนำของท่านผู้อำนวยการกิ่งแก้วบริรักษ์สุภกร คณะครูและบุคลากร จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมคุณธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ในชื่อกิจกรรมว่าชวนน้องทำบุญ โดยมีวัตถุประสงค์ของกิจกรรมเพื่อปลูกฝังให้นักเรียนรู้จักการเข้าวัดทำบุญ และส่งเสริมพระพุทธศาสนา เพื่อให้นักเรียนรู้จักการปฏิบัติตามหลักศาสนพิธีที่ถูกต้อง เพื่อให้นักเรียนมีจิตใจที่สดชื่นแจ่มใส มีสติและสมาธิในการดำเนินชีวิต วิธีดำเนินการกิจกรรมชวนน้องทำบุญ ในทุกวันธรรมสวนะขึ้น 8 ค่ำและขึ้น 15 ค่ำ แรม 8 ค่ำและแรม 15 ค่ำ คณะครูมีการนัดหมายให้ผู้ปกครองนำนักเรียนไปส่งที่วัด พร้อมกับนำอาหารคาวหวานไปถวายพระที่วัดเนินดินแดง เมื่อเข้าสู่ช่วงศาสนพิธี นักเรียนจากชุมนุมมัคคนายกน้อยจะเป็นผู้ดำเนินการ เนื่องจากนักเรียนในชุมนุมมัคคนายกน้อยได้รับการฝึกฝนจากคณะครู
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต
เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม คณะครูพานักเรียนกลับโรงเรียน เพื่อมาปฏิบัติกิจกรรมการเรียนการสอนตามปกติ
เดินทาง ซึ่งตรงกับพระพุทธภาษิตที่ว่า กตัญญุตาเอตัมมังคลมุตตะมัง ความเป็นผู้กตัญญูเป็นมงคลอย่างสูง ดังนี้กตัญญูแปลได้ใจความว่ารู้จักความดีของท่าน คือ
นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านเนินดินแดงได้มีการนิมนต์พระอาจารย์สมบูรณ์ อภินันโท เจ้าอาวาสวัดเนินดินแดงมาให้ความรู้เกี่ยวกับธรรมะ และหลักธรรมต่างๆให้กับนักเรียน
ความโลภคือไม่เพียงพอ พอแม่ให้เงินมา5 บาทใครอยากได้20มั่ง นั่นแหละคือความโลภให้5 บาทไม่พอใจ ความโลภอยากได้20 บาทพ่อแม่ไม่ให้มีเกิดความอะไรอีกที่เกิดอะไรขึ้น โกรธใช่พอโกรธแล้วเกิดอะไรขึ้น โกรธแล้วก็มีโมโหนะเขาเรียกว่าโกรธไม่อยากมาโรงเรียนแล้วแต่ที่จริงนั้นมันก็อยู่ทั้งโกรธโลภหลง เงิน5 บาทนี้เรามาพ่อแม่ก็รู้ว่าเรากินขนาดนี้คนนี้กิน10 บาท จะฝากให้20ไปฝากครู20ไปฝากครู
นักเรียนได้รู้จักการปฏิบัติตามหลักศาสนพิธีได้อย่างถูกต้อง โรงเรียนบ้านเนินดินแดง ให้ความสำคัญเกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาต่างๆ เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษา โดยการนำนักเรียนไปปฏิบัติกิจกรรมที่วัดเนินดินแดง ให้สมกับการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี
เด็กมีสมาธิมากขึ้น สำรวมมากขึ้น ตั้งใจในการฟัง พระเทศน์ ให้คำสั่งสอน
สบายใจมากเลย
ดีใจอ่ะครูพูดแล้วก็ดีใจค่ะที่ว่าเด็กมาคือ
ดีใจ ค่ะ ดีใจเลยมาก
ครูเป็นแนะนำเด็กเข้าวัดน่ะ ดีชอบนะ ทำอย่างนี้บ่อยๆถ้าวันนั้นมาสอนเด็กเข้าวัดดีกว่า วันข้างหน้าเขาอาจจะไม่ต้องไปตีกันที่ข้างนอกหรืออะไรเงี้ย
ครับพระอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างครับกับการที่เด็กๆได้มาทำบุญในทุกๆวันพระครับ
ก็เป็นฟาร์มที่ดี ที่ของทางวัดและทางโรงเรียนและทางคุณครูที่พานักเรียนมาทำบุญให้รู้จัก กับพระรู้จักกับวัดรู้จักกับบุญรู้กับศีลและธรรมของพระพุทธศาสนา ในประเทศเราในศาสนาของเรา
โครงการคุณธรรมและค่านิยมที่พึงประสงค์ ก็จะมีกิจกรรมที่ดีก็คือกิจกรรมชวนน้องทำบุญนะคะ กิจกรรมชวนน้องทำบุญผลที่ได้รับนะคะก็คือ นักเรียนมีคุณธรรม เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น สังเกตได้จากเสียงสะท้อนจากผู้ปกครองนะคะที่ได้มาพูดให้กับคุณครูได้ฟังว่านักเรียนเนี่ยมีพฤติกรรมที่ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะซึ่ง คุณธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งยากที่จะทำให้เกิดในจิตใจของคนเราหรือของเด็กๆนะคะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยกิจกรรมชวนน้องทำบุญได้ดำเนินกิจกรรมมาตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2562 จนถึงปัจจุบันนะคะเราค่อยๆปลูกฝัง ค่านิยม หรือปลูกฝังคุณธรรมไปทีละเล็กละน้อย และปัจจุบันนะคะ โรงเรียนบ้านเนินดินแดงเนี่ยได้ทำคุณธรรมให้เกิดขึ้นในจิตใจของเด็กๆ โดยที่เรา ไม่ต้องมีการบังคับ ไม่ต้องบอกให้ทำ เขาจะทำ โดยความสมัครใจ แล้วก็เต็มใจที่จะทำค่ะ